ถ้าชื่นชอบและอยากสนับสนุนช่องเราเป็นพิเศษก็สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนเพื่อสนับสนุนผมและน้องตัดต่อได้นะครับ เพียงเดือนละ 50 บาทเท่านั้นได้สิทธิ์ดูคลิปก่อนใคร ตัดต่อเสร็จไม่ต้องรอคิวอัปโหลด เราจะลัดคิวให้ลูกบ้านหลังเขาเราได้ดูก่อนเลย แต่สุดท้ายคลิปไม่ได้ดูทุกคนนะ แค่ลูกบ้านได้ดูก่อนเฉยๆและอื่นๆตามรายละเอียดบนหน้าจอเลยครับ ส่วนใครไม่สะดวกสมัครสมาชิกก็ไม่เป็นไร แค่ช่วยเรากดไลค์คลิปหรือว่าคอมเมนต์ก็สามารถช่วยสนับสนุนช่องเราได้อีกทางนะครับ ช่วยหน่อยนะ คนจะได้เห็นคลิปกันมากขึ้น แต่ถ้าใครอยากสนับสนุนพวกเราเป็นพิเศษแล้วก็ตอนนี้ YouTube ก็มีระบบคอมเมนต์แบบใหม่ที่เรียกว่า Super Thanks เป็นอีกช่องทางที่ทำให้คนดู Donate Support พวกเราได้ เพียงแค่เลื่อนลงไปใต้คลิปครับ คุณจะเจอปุ่มขอบคุณแบบนี้ กดเข้าไประบบจะขึ้นหน้าจอมาให้คุณคอมเมนต์และเลือกยอด Donate ที่คุณต้องการ เป็นอีกทางเลือกของการสนับสนุนพวกเรานะครับ หมดช่วงขายของแล้วไปชมคลิปกันได้เลยครับ เอาธรรมดาทุกทีมเขาก็ draft ให้ตัวเองมีโอกาสชนะมากที่สุดอยู่แล้ว จะ draft ให้แพ้ทำไมอะ draft ให้แพ้ก็โดนชกอะดิ โดนชกทุกทางอะดิ อ๋อเป็นตัวเก่งโทฟุ Platinum tier ด้วย แต่ไม่เคยเห็นโทฟุเล่นเลยนะ
30 seconds to battle.
ผมถึงบอกอะว่าเกมเมื่อกี้เหมือน OG เขาถ้าเขาตั้งใจเล่นแบบนั้นจริงๆ ไม่ได้แลบนะเว้ยเขาแค่รู้สึกว่าเขาสู้ด้วยแผนปกติไม่ได้ เพราะเขาไม่ชนะเลย ช่วงหลังมา มันก็เป็น stat ปกติที่เราเห็นกันในการแข่งขันทั่วไป ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเป็นทีมรองกว่า แล้วคุณรู้สึกว่าคุณสู้ด้วยแผนปกติไม่ได้เว้ย คุณพยายามคิดนอกกรอบ ใช้ความแตกต่างเข้าสู้ให้ศัตรูรับมือไม่ได้ อ่ะ แล้วเป็นไงครับ ด้วยพลังสุดขี้โกง epic
Too predictable, little friend.
สุดๆเลย Doom พื้นไฟ ควินสตาร์ทด้วย First Blood พร้อมกับ double kill เลนกลางไปเลยนะ Alchemist ใช่ไหมโอ้โห sad ละ แหมสตาร์ทด้วย double kill อ่ะ ข้อดีของ OG คือ OG ได้ไป3 bounty แค่นั้นเลย แต่เงินไปกองอยู่ที่ควินนะครับ ควิน patch ปัจจุบันแพนโกเป็น Universal Hero นะ ซื้อไอเทม All Stat เยอะๆ ต้นเกมเพื่อเอา damage เต็มที่ แล้วก็เปิด Blade Band เอา armor ด้วยเพราะว่าเลนเจอ Alchemist มันต้องเอาเกราะมาสู้ Acid Spray เนี่ยกลายไปดูดิ stat อย่างเยอะ สตาร์ทมาขึ้นเลเวล2ก่อน รูด damage รัวๆ ขอวิธีแก้เลน Doom หน่อยครับ ถ้าคุณมีฮีโร่ที่มันตบเลนบวกกับ sup 5ที่มันตบเลน Doom มันเสียเปรียบอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ใช่ว่ามันจะเสียเปรียบตลอดเวลานะเว้ย ต่อให้มันแพ้ creep ถ้ามันมี sup 4ที่มัน combo กับ Doom ได้ มี slow มี root จังหวะที่คุณ เลือดต่ำๆโดนมัน combo ใส่คุณก็ตายอยู่ดี มันก็เหมือนถามว่าขอวิธี counter Alchemist หน่อยครับอะแล้วแบนง่ายสุดแล้ว ฮีโร่ meta คือฮีโร่ที่มีทางเลือกในชีวิตเยอะเว้ย ต่อให้ชีวิตแม่งจะล้มเหลว มันก็ล้มบนฟูก ส่วนไอ offlane เอา meta ทั้งหลายที่หลายๆคนอาจจะแบบรู้สึกว่าอยากเล่นหรือว่าอยากเห็นน่ะไอพวกนั้นน่ะ มันพวกแบบชีวิตลำบาก มันเกิดมาแบบมันมีแค่หนทางเดียวในชีวิต ต้องทำให้ได้ พอทำไม่ได้ปุ๊บ มันก็เป็นคนล้มเหลวในชีวิตเลย คุณเกิดเป็น Doom เว้ย พ่อแม่ไม่เลี้ยงก็คือ support ไม่เลี้ยง มันก็อยู่ได้ โดน3จัดชน มันก็ไม่สน เพราะว่ามันมีกิน creep มัน boost เงินได้ และ skill 1 กับ 2 กิน creep และพื้นไฟ ก็ ทั้งฟาร์ม
Radiant's middle tower is under attack.
และทำเกม ฉะนั้นถ้าคุณได้ดูแข่งตลอด Major นี้ที่ผ่านมาคุณจะเห็นว่าบางทีมันมีการจัด3เพื่อไปกระทืบอีกฝั่งหนึ่งแล้วปล่อย Doom เราไว้โซโล่ทำไมเขาถึงกล้าทำแบบนั้น เพราะเขารู้ว่า Doom แม่งไม่จน ยังไง Doom มันก็ไม่จน แต่ในขนาด offlane บางตัวอย่างเงี้ยเช่น LC อย่างเงี้ยโอ้โหแบบโดนชนแล้วไปไม่เป็นเลย เละเละไปเลย แม่งไม่มีความเสี่ยงอ่ะผมถึงบอกว่า offlane patch เนี้ยพอคุณได้แบบพวกตัว tier 1ไปแม่งแบบโคตรสบายแบบได้เปรียบมากๆอ่ะแล้วเอสได้กินอะไร ได้ creep burn mana ครับ ไม่ใช่ burn mana ขออภัย creep สายฟ้า creep ช็อต ของดีต้นเกม แล้วอยู่คู่อะไรไมเดนเดี๋ยวไมเดนก็ส่ง aura mana ให้ aura mana เนี่ย ในทั้ง map อ่ะมันกระจอกมากนะ มันแค่เศษ mana แต่เวลามันอยู่ข้างๆกันเนี่ย มันรีหนักมาก มันเลยเหมาะกับอยู่กับ ตัว core ที่มัน spam skill อะ สรุปแล้วแค่สลับฮีโร่นะแบบประมาณว่าโทฟุมั่นใจใน Oracle มากกว่าเลยเอาโทฟุมาเล่นเลี้ยง carry ถ้าเรื่องตี creep อะ PL ฉับไวกว่า Doom แถมได้ buff มาด้วย ระยะโจมตีเพิ่มขึ้นแต่ ทำไมมันเป็นแบบนั้น เพราะว่า คุณจะฟาร์มได้สบายขึ้นครับ
Radiant structures are fortified.
คุณไม่ได้มานั่งวัด creep อย่างเดียวครับผม คุณเป็น offlane กับ sup 4ใช่ไหม
Dire's courier has been
คุณก็กดดันด้วย skill พื้นไฟสแปมช็อตเข้าไปช็อตเข้าไปเปรี้ยเข้าไป พอเจ้าของเลนมันยืนเลนไม่ได้เลือดต่ำมันก็ต้องทิ้งเลน คุณก็ได้เลนไปอยู่คนเดียวอ่ะเนี่ยมากับไมเดนด้วยไมเดนกับ spam skill ดูแบบพื้นไฟกับช็อตไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวพอ Doom ได้ Vanguard PL ว่าทำอะไรไม่ได้วิ่งหนีเข้าป่า นั่นแหละครับ นั่นคือ creep ที่หายนะที่สุดเลยครับผม ที่ไม่ควรจะปล่อยให้ดูมได้เด็ดขาดต้นเกม
Dire's top tower is under attack.
และเลน กลางครับการที่ควินได้ double kill ไปมันสตาร์ทแย่เกินไปเว้ยสำหรับ bzm คุณลองคิดภาพว่า bzm บอกกูไม่ได้ทำอะไรผิด แล้วมาถึงแพนโกแม่ง2 kill first blood start level 2ก่อน มันแพ้ทั้ง item แพ้ทั้งเลเวลในเลนอะแล้วดูมซื้อ Arcane Boots ก่อน Vanguard เว้ยทำไมถึงเลือก Arcane Boots นั่นคือสูตร 30 ทีครับ เมื่อคุณชนะเลนได้เขาจะ greedy และอยู่กับ sup 4ที่ spam skill เขาก็จะ spam boost mana ใส่หน้าคุณแล้วก็ spam skill จนเลนคุณระเบิด เลนล่างเลือด low ผม Taiga พลาดเองครับช็อตนี้โดนประธานพรอาศัยหน้าครับ ส่งกลับบ้านไปครับผมช็อตนี้สตาร์ทมา 5-1 เลยครับ เกมนี้เรียกได้ว่าดูหนักมากๆ ขาดมากๆ และ Dark Seer ปกติเนี่ย คือมันเป็น counter Terrorblade นะ เปิดเลือดในเลนได้ครับ กรอบร่างได้ แต่ว่ามาเจอ Oracle Counter ครับผม Ion Shell ซึ่งเป็น skill สู้เลนของ Dark Seer โดนลบออกไปทุกครั้งที่อยู่ต่อหน้า Oracle คือเหมือนไม่มี skill ให้สู้ คุณต้องตัด creep อย่างเดียว แล้วคุณตัด creep ไม่ได้ Dark Seer ไม่ได้ฟาร์ม คุณต้อง stack creep ให้ Dark Seer ได้ฟาร์ม แต่ Dark Seer ได้ฟาร์มในขณะที่ TB เนี่ย คือโคตร free farm สลับ Taiga มาอยู่ top lane ละอ๋อตอนนี้MC ไปไหนอะ MC มาข้างบนด้วยเหมือนกันเว้ย แต่ Taiga ก็ไม่สำเร็จอีกครับผม โอ้โห ติ๊บเลยช็อตนี้ ส่วนเลนกลาง bzm บอกโอ้ย เกือบไปครับดีว่ามีมุมตรงนี้ช่วยหลบให้โทฟุเข้ากลางนะ 6 นาที Power Rune มาครับ
Radiant's middle
โทฟุโดนโฟกัส สาด Acid Spray ปาขวดใส่แล้วต่อย
Radiant are scanning.
2 ทีครับผมเก็บ kill โทฟุไป แต่ควินได้ Arcane Rune มาครับสวอตชิลคราช slow bzm เอาไว้ แล้วก็จูกนิดนึงให้เขาปาขวดล้มเหลว แต่ว่าหลุดระยะขวดไม่ได้ไม่งั้นได้โอกาส kill เลยถ้าเมื่อกี้มันปาขวดไม่ได้นะ ขวดจุงหน้าตัวเองสวอตสวนได้ kill 6 นาทีนำ 3,000 ครับ แล้วคุณดู offlane ทั้งสองทีม ตัวหนึ่งได้ lane creep 1,500อีกตัวหนึ่งแม่งไม่ได้ lane creep เลย ได้เงินจาก kill ด้วยนะสำหรับดูม ส่วน Dark Seer ก็คือแบบ offlane tier 2 หรือ
Dire's top tower is under attack.
tier 3เลยครับ ผมถึงบอกว่า ผมเบื่อเหลือเกินกับการเห็นหน้าดูม Beastmaster และ Underlord เพราะว่าพอไปเทียบกับ offlane ตัวอื่น
Dire's middle tower is under attack.
มันช่างแตกต่างและเทียบกันไม่ได้ มันเหมือนกับว่าพอทีมหนึ่งมันได้ offlane meta ไปแล้วอีกทีมหนึ่งจะเสียเปรียบมากๆไปเลย ราโชซันเดอร์เติมเลือด Taiga แล้ว Taiga ตาย 3 ตัวต่อเนื่องแบบที่ทำอะไรไม่ได้
Radiant's bottom tower is under attack. Radiant's courier has been killed.
MCTP หนีครับผม ปล่อย MCTP หนีไปเขาทำ Vanguard นะ จะได้มี Vanguard แล้วฟาร์ม creep ป่าได้นะครับ 7 นาทีคิทแทร็กแอบเนียนมาเก็บ Wisdom Rune
Radiant's middle tower is under attack.
ก็แลกกันไปนะ พออีกฝั่งหนึ่งเป็น Gladiator เนียนไปเก็บมาละ ผมให้ง่ายๆว่าตอนนี้ Doom Underlord Beast tier 1ที่เหลือ tier 2 tier 3หมดอะ ไอพวก offlane meta ออกออร่าได้คือ tier 2นะพยายามจุกเว้ย โดนหลอกครับผมโดนหลอก โอ้ย
Radiant's middle tower is under attack.
สมจริง
Dire's top tower is under attack.
ถือว่า เป็นนารูโตะที่ดี แต่ว่าบางครั้งการเป็นนารูโตะที่ดีก็ไม่ทำให้ชนะครับผม
Dire's courier has been killed.
ดูตัวอย่างนารูโตะได้ ต้องใช้เวลานาน กว่าจะเก่ง
Dire's top tower is under attack.
โดนหนึ่ง combo ตายไป4 3 2 1 แท่ง เอาเปลี่ยนใจเลยว่ะเปลี่ยนมาเอา bzm แทนเลยเว้ย bzm บอกกูไม่น่าไปหาเรื่องเลยผมอุตส่าห์ช่วยพี่นะ MC ช่วยแทนพี่ MC ครับผม bzm
Tower is under attack.
แล้ว ulti มานะก็กด ulti รีเลือดไปครับผม2 sup ของ Gladiator เข้ามาจี้เลนกลางต่อครับผม IO เพิ่งมาเติมขวดให้ bzm bzm โดน Frostbite ulti เลยครึ่งทางนะ9 นาที Bounty Rune มาครับผมเจอขวด stun และอวาระโอ้สวัสด
Radiant's middle tower is under attack.
ชิลแคสชุดเดียว คิดแทร็กตายเลยเนี่ยนี่คือพลังของแพนโกเว้ยต้นเกมอะ support ที่ตัวบางๆ armor น้อยๆอะแม่งโดน1 combo ตายอะมันแบบ balance มากๆอะ
Dire's courier has been killed.
เป็นไงคุณเจอ Doom ยัดใส่หัวไปพื้นไฟเผาแรง
Dire's top tower is under attack.
ยิ่งกว่า Radiant ใช่ผมแล้วก็ตามด้วยช็อตอย่างกับซุส
Radiant's courier has been killed.
ทำไมซุสถึงไม่โผล่มาครับใน meta นี้อ๋อเพราะว่า Doom แม่งคือ ซุส
Dire's middle tower is under attack.
นะเราจะต้องการซุสไปทำไม ตอนนี้ต้นเกมเนี่ย Doom มันผสมความเป็นตัวเองกับเป็นซุสเลยเว้ยแบบมี2ฮีโร่ในตัวเดียวกันอะ50 mana ทำ damage 140 ช็อต cooldown น้อยอย่างกับ Arc Lightning แค่เวลาเพียง10 นาทีไว้แพนโกทำ damage ฮีโร่ไป 10,000 โดยประมาณครับ เรียกได้ว่า fight แบบไม่หยุดไม่หย่อนตรงนี้กลางหนามสะท้อนใส่ควินไปควินเสียจังหวะโดน stun โดนขวด stun และก็ impale
Dire's bottom tower is under attack.
เรียบร้อยครับผมสวยงามรอบนี้ได้ big kill ฮะ แต่ว่า10 นาทีเงินห่างกัน 7,000 เลยนะเซโรริพยายามจะจุก หลบขวด10 นาทีดูมเงิน 6,500 คือ ยิ่งกว่าอัลเคมิส ปกติจะ เป็นได้สิ
Dire's top tower has fallen.
carry ห่างกัน 2,400 ครับผม 2,200 โดยประมาณพูดผิด 2,400 เฉย ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะว่า offlane ตัวหนึ่งทำให้ carry อีกฝั่งหนึ่งระเบิด offlane อีกฝั่งหนึ่งทำให้ carry สบาย มันกลับกันครับ เลนข้าง 2 เลน แม่งสลับฝั่งกันเลย
Dire's middle tower is under attack.
ส่วน mid lane ก็เละ
Dire's structures are fortified.
เสียเปรียบมากๆตั้งแต่ช่วงเลเวล1
Radiant are scanning.
ชาร์จปาขวด Impale combo damage ไม่น่าพอเพราะโทฟูรอใส่กันเวทให้อยู่ Oracle patch นี้ก็เล่นง่ายกว่าเดิมนะ skill Fate Edict ของเก่านี่ใช้ยาก มีแบบผลดีและผลเสียคู่กัน ตอนนี้คือใส่ให้เพื่อนก็มีแต่ผลดี ใส่ให้ศัตรูก็มีแต่ผลเสีย ปิ่นบึ้นบึ้นรถครับผมตามจี้คิดแทร็กต่อแล้ว2 support ของ OG ยังเลเวล5กับ 4 อยู่เลย bzm พยายามชาร์จขวดโซนพื้นที่เอาไว้ ปาใส่โทฟุไป และโทฟุยังไม่มี ulti ครับผมต้องการ creep อีกตัวหนึ่งโอ้ไม่ประธานพรหัวระเบิดว่ะกลายเป็นฆ่า Oracle ไม่ได้ครับผม แล้ว Freezing Field สวนจากเซรารีครับผม ตายเพิ่มอีก 2 ตัว
Dire's middle tower has fallen.
11 นาที 10,000 เละกว่าเกมที่แล้ว
Dire's bottom tower is under attack.
อีก เนี่ยเวลาผมเห็นแพนโกเว้ยผมถึงบอกว่านี่คือภาพที่แพนโกต้องเป็นตอนต้นเกมเว้ยคุณอาจจะฆ่าตัว core ไม่ได้แต่คุณต้องฆ่า support เว้ยแทงพวก support
Dire's bottom tower is under
2 combo อะตายหมดอะ นี่มันแสดงเห็นว่า damage ช้ามากเลยนะเว้ยแบบดูดิ Oracle แบบ Magic Wand heal ตัวเอง regen ขึ้นมา Freezing Field ประทานพรปุ่ม ระเบิดอย่างไว อ่ะ แล้วคราวนี้ครับทำไมเอสรวยขนาดนี้ครับ รวยยิ่งกว่า Alchemist สิครับ เอสเขาซื้อ OC Midas ครับ นั่นหมายความว่า เขาไม่เอากลางเกมแล้ว เขาบอกว่า easy ดูจากพฤติกรรมดูมได้เลยนะเว้ย การที่ดูมมันไม่ซื้อออร่ากลางเกมใส่คุณ แปลว่าดูมแม่งไม่มองกลางเกมแล้ว ดูมมันมอง late game แล้ว Midas OC คือ build แบบดูม carry ลด cooldown กิน creep ลด cooldown Midas เขาไม่รู้สึกเลยว่าเขาจะต้องประคองอะไรกลางเกม เดี๋ยวไปดูว่าเขาจะคิดผิดหรือเปล่า แต่จากที่ผมดูเนี่ยคิดถูกแน่นอน เงินนำขนาดนี้ นี่มันนำกว่าปกติประมาณสัก4เท่าได้ support พาแพนโกเดิน
Dire's top tower is under attack.
smoke หาครับผมอาจจะเอ PL ฉันรู้ว่านายฟาร์มป่าล่างไม่ได้ เฮ้ย แต่โดนล่อ โอ้โห Illusion มันล่อไปหนึ่งตัวเว้ยหลังจากนั้นแพนโกแทงชุดเดียว ปลิวหมดเลย
Let him cook. Let him cook. Let him cook. Let him cook.
คือป่าเลนล่างอ่ะเขาไปฟาร์มไม่ได้เพราะเขายังไม่ได้เอาป้อมออกฉะนั้นที่ที่ PL จะฟาร์มได้ก็มีแค่ขอบป่าบน ควินทำ scepter ต่อครับผม item counter PL ถ้าจำ patch ที่แล้วได้นะครับมันจะมีตอนหนึ่งที่ทันด้าเจอ OG มั้งใช่ไหมแล้ว OG เล่นเทเลเบตถ้าผมจำไม่ผิด ตอนนั้นเนี่ยทันด้าเล่น CK Carry เว้ย แล้ว CK อ่ะแบกไม่ได้แต่เกมนั้นอ่ะนายแพนโกอ่ะเงินหนึ่งนะเว้ย คือตั้งแต่ยุค patch ที่แล้วแล้วแพนโกมันคือฮีโร่แบบนี้มาตลอดเลยเว้ยเจอ PL นากาเทเลเบตอะไรมันไม่สน ทำ scepter Maelstrom ปลิวหมดอะ damage teamfight แบบหนาๆเลยโทฟุโดนโฟกัสให้ผมใส่กันตายไว้ก่อนพยายามฮิวฟื้นขึ้นมา สุดท้ายแล้วว้าวผ่านว่ะ ปาขวดมาย้ำต่อครับโทฟุยังคงยื้อต่อไป ไม่ตายด้วยตรงนี้ควินตามมาซ้อนแล้ว GBCM ยัด Doom ใส่ bzm ครับผม support ที่เหลือ2ตัวต้องรีบถอยจับ Taiga ได้ Frostbite จับต่อควินไปต่อครับผมตรงนั้นที่คิดแทร็กสวอตเก็บ kill คิดแทร็กไปเซริใช้ body block ครับ skill หยุด pro player พยายามจะหน่วงขาไว้ตามต่อด้วย Frostbite แล้วก็ตามมาประทานพรยัด mega kill โทฟุครับผม เกมนี้มันบ้าไปแล้ว15นาที 16,000 ครับผม เกมที่มันมากกว่า 1,000 ต่อ 1 นาทีเนี่ยมันคือมันหลุดโลกไปแล้วครับ
Dire's top tower is under attack.
นอนไว โอ้ my god จริงๆแล้วอ่ะนะคือถ้าจะเล่น PL กับ Darkseer ผมมองว่า mid lane ไม่ควรเป็น Alchemist เว้ย เพราะว่า Off lane กับ Carry มันเหมือนตัวฟาร์ม mid ต้องเป็นตัวทำ space พอกดไอ Alchemist มาเนี่ย ยังไง Alchemist ก็ต้องสตาร์ทด้วย Blink หรือ Armlet ก่อน bzm เลือกเป็น Choice Play Safe ด้วยก็คือ Choice Armlet นะครับ เพราะตอนนี้ซื้อ Blink ไปก็ไม่ชนะหรอก ซื้อ Blink ไปก็ไปจม ยังคงล่อลวงด้วย Illusion ได้อยู่นะ ล่อดิฟเบตไปได้ครับผม แต่ตัวจริง หนีไปละ ใส่กะเวเนต้ามาปุ๊บอ้าวมีเซนที่ว่ะโอ้ไม่นะ บินบึ้นบึ้นรถรอก่อนแล้วครับผมดิฟเบตยัดใส่ bzm ไป bzm ปาขวดใส่ไมเดน Freezing Field สวนนะผมตรงนี้ แล้วสวอตแทงโดน 2 วักคุมตัดเซรารีไป วักคุม stun combo ครับผม แต่ว่าได้แค่ combo สวยๆครับ ไม่มี damage ที่จะมาล้มฝั่งตรงข้ามได้ ในขณะที่เอสนั้น double kill ไปแล้ว พื้นไฟที่แรงยิ่งกว่า Radiance คิดแฟกมา relocate save ทางด้านอัลเคมิสต์ไปได้
Dire's bottom tower is under attack.
ปกติ PL มันแพ้ Radiant ใช่ไหม นั่นแหละ
Dire's structures are fortified.
พื้นไฟมากกว่า Radiance ครับ PL ที่ไม่มี Heart ไม่มี Skadi ต้นเกมคือลำบาก คือถ้าไปถึงจุดๆหนึ่งอ่ะ พอ PL มี stat ได้เยอะ late game อ่ะ ดูมันจะไม่ชอบ PL เพราะมันหาตัวจริงยาก แต่ถ้าเป็นช่วง 20-25 นาทีแรกเนี่ย สบาย จับ MC ได้ ส่วนทางด้านของ TB ส่ง Illusion ไปตี bzm ต่อ เลอแชกเกมนี้ก็ไม่ได้ work ขนาดนั้นนะ เอาแบบเลอแชกมาแล้วเอาเคมิสไป carry อ่ะ เพราะว่าเลอแชกกับอัลเคมิสและ IO เป็นฮีโร่เพศเดียวกัน คือฮีโร่แพ้สกาดิเขาเห็นหน้าเทเลเบตใน pick 2เขาก็ รู้แล้วว่าเลอแชกเนี่ย ถ้ามันไม่โถมมันก็แพ้ ใน patch นี้เลอแชกมันไม่ได้เก่งอ่ะ คนเขาเลยแบบไม่ได้สนใจกัน ขนาดควินเห็นไหม ตอนแรกคือคุณเห็นควินเล่นเลอแชกตลอดเว้ย ตอนนี้ควินแม่งเล่นอยู่ตัวเดียวแพนโก
Dire's middle tower is under attack.
แพนโกทุกเกม Taiga ตายกี่ตัวแล้วเนี่ยเกมเนี้ย
You never had a chance.
Dire's middle tower is under attack.
รอสกาดีครับผมอีก 200 จะได้สกาดีแล้วตอนนี้ OG คือพยายามอย่างมากที่สุด แต่ก็มันเกินไปจริง ผมให้ว่าถ้าห่างสัก 6,000 ตอน 10 นาที patch เนี้ยยัง comeback ได้นะ patch นี้มันขึ้นชื่อเรื่อง comeback อยู่แล้ว เอาเคมิสโดนยัด Doom แล้วก็ solo kill แล้วก็โดน Doom แบบซื้อ armlet ด้วยเว้ย คือซื้อ armlet อะแล้วโดน Doom อะมันไม่มีทางปิด armlet ตัวเองได้เว้ย มันจะค่อยๆตายลง ไป
Dire's middle tower is under attack.
สวัสดชิลแคชฟอสไบอิมเพลสวนไปฟอร์จูนเอ็นอัด แล้วก็ปัดทานพรเอาไม่แย่งคิวอ่ะ โอเค
I did not need
เป็น sup ที่ดีครับ
Radiant structures are fortified.
kill ได้แต่ไม่ kill
Smell is coming from miles away.
ให้ mid lane kill
Dire's top tower is under attack.
พูดถึงดาร์กเซียเกมนี้เนี่ยครับ ไม่มีอะไรพูดถึงครับ คือ Dark Seer เป็นตัวซื้อออร่าเว้ย ซื้อออร่ามาตอนนี้ทุกคนป่วยหมด ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี
Dire's middle tower is under attack.
เห็นไหมย้อนกลับมาที่ Doom เว้ย Doom คือ offlane ที่ปลอดภัยที่สุดเป็นได้ทุกอย่าง
Dire's middle tower has fallen.
โดน counter lane ก็ฟื้นได้โดนจัด3ชนก็ฟื้นได้ออร่าก็ซื้อได้ฟาร์มก็ฟาร์มได้ scale ไป late game ก็ทำได้แบกก็แบกได้ คุณดูเทียบกับ Dark Seer ที่ป่วย
Dire's structures are fortified.
สิ มันทำอะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่งเลย แบกก็แบกไม่ได้ อย่างบางทีคุณเห็นแบบ carry แม่งทำอะไรไม่ได้อย่างงี้ใช่ไหมอ่ะ
Dire's middle tower is under attack.
offlane เป็น Doom offlane แบกได้
Radiant's bottom tower is under attack.
Dark Seer มี Crimson แล้วครับ Crimson ที่จะช่วยกันบ้านครับ
Dire's middle tower has fallen.
สวอตไปมีหนามสะท้อนแต่ว่าอะไรเลเวล
Is under attack.
6 ในนาทีที่ 20 คือ level support มันต่างกันเกินไปมากอะ20 นาที Taiga อย่างเวล 6 อะ แล้ว patch ปัจจุบันครับ ถ้าคุณไม่ได้ Wisdom Rune ครับ คุณนี่โดน stomp แบบเละเทะไปเลย พูดง่ายๆคือ 25 นาทีเว้ยเกมเนี้ย 25 นาที กด Crimson ไปครับ Fortune End ล้าง buff ประคอง Dark Seer ไว้ก่อน อ้าว ยัด Doom ลงไปเลย เรียบร้อยครับ ตายกลับบ้านแล้ว relocate fail ครับคิดแฟลกศพไปแล้วอ่ะ เออ มัน relocate ไม่ได้แล้วครับ อย่างมากก็ได้แค่ reload ศพครับผม
Dire's structures are fortified.
เส้นทางสู่รอบชิงสายบนครับ กับการการันตี top 3 Gladiator กำลังใกล้เข้ามาแล้ว
Fallen. Dire's middle barracks
Major ที่แล้ว พวกเขาเป็นแชมป์นะครับ
fallen.
นั่นหมายความว่าเส้นทางสู่การเป็นแชมป์พวกเขา ก็ยังคงเป็นไปได้สูงสำหรับทัวร์นี้ ช่วงหลังๆนะผมรู้สึกว่าต่อให้ผมไม่อยากดู Gladiator เว้ยผมก็จะได้ดู Gladiator รัวๆจนกูจำ pattern ไม่ได้ละเหมือนเราดู Tundra ช่วงหนึ่งบ่อยๆอ่ะแบบไม่ได้อยากดูหรอกนะ แต่แบบว่า Tundra อีกแล้วอ่ะ
Radiant are scanning.
มี sentry ที่เดิมครับ Taiga เข้ามาล้วงพระก่อนพยายามตบตีพระโดนหนึ่ง combo ตายไหมเอ่ยถ้าพระไม่ตายพระใส่กันตายทันว่า oh my god นั่นคือการเททุกอย่างใส่พระแล้วครับผมแต่ว่าพระเจ้าวาดท่านนี้นั้นอาคมแก่งกล้า ปัดเป่าทุกคาถาและเวทสายเวททุกอย่าง แม้กระทั่งกายภาพก็ไม่สามารถเอาท่านลงได้ง่ายๆ oh my god และยังมี Glimmer Cape ด้วยต้องใช้เวลานานนับกว่าจะจัดการท่านได้ triple kill Quinn Beyond Godlike ครับผม
Dire's bottom tower is under attack. Dire's bottom tower
นั่นคือสุดแรงอะนะ
has fallen.
โอ้นึกถึงสารคดี OG เลย We smoke one punch แต่ one punch Oracle นะ
Dire's bottom tower is under attack.
ใส่สุดเพื่อ Oracle ครับ คือทุกคนรู้ดี ถ้าไม่เอา Oracle Oracle ก็ใส่การตายข้างหน้ามันก็แพ้อยู่ดีอะ teamfight
Dire's
อ้าวขวด stun เอ้ย
has fallen.
โอเคโอเค เมื่อกี้ เหมือนเห็นแม่งจับใส่ creep เหรอ
Radiant's courier has been killed.
จูมใส่ MC ไป MC โดนสวอตไม่ได้ขึ้นบ้านนะผมเอสกอตไลท์
Dire's bottom barracks are under attack.
34-5 นี่เป็นเกมที่แฟนๆ OG คงไม่อยากดูที่ใน main event แน่นอนนะผม
Dire's bottom barracks has fallen.
ผ่านไป2 rax เหลือ rax สุดท้าย bzm ปาขวดใส่ควิน Taiga เข้ามาเวเนต้าเฉาะไปโบก stun แต่มีการเวทครับผม ใส่รอให้แล้ว จากเฟรดิตโดนสกาดีเคาะ slow จนเดินไม่ออกครับผม bzm ตายควินตามมาสวัส Taiga buyback กลับมาครับผมเพื่อป้อน kill ให้กับควินคาราฮานเพิ่มครับผม เพื่อที่จะทำให้สถิติของ Gladiator นั้นดูดีขึ้น One smoke อีกรอบหนึ่งครับผม one punch oh my god that stun นะโดนชกแน่นอน แต่ Freezing Field สวนไปอาวักคุ้มกัด Freezing Field ควินมี scepter ไล่กวดแนวหลังแล้วครับผม Taiga ได้ back ซ้ำอีกรอบหนึ่ง จับ MC ได้ตรงนี้ IO มาลิงประคองฟื้นเลือดเอาไว้ Yuragi เข้ามารุมสกรรมพระรอบนี้ตายครับผม อย่างรวดเร็วเพราะยืนแช่ Acid Spray ไปต่อที่เซรีพยายามวิ่งจุกหลบไฟไปครับผมเนียนๆ จะได้ไม่มีใครโฟกัสและสนใจ Yuragi ด็อปมาเอาเซริต่อครับผมฆ่าใครไม่ได้ก็ฆ่า support ละว่าแต่อะไร โดน damage หมู่สกิดจนตายและก็ GG call ไปครับผมในเกมที่ 2 นี้